DITTO กำไรไตรมาส 2 ปีนี้สร้าง New High ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านธุรกิจดิจิทัลและความยั่งยืน เป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ บริษัท DITTO ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า DITTO โชว์ผลงานไตรมาส 2 ของปีนี้ได้อย่างประทับใจครับกำไรสุทธิ 168 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 34% จากปีก่อนทำสถิติสูงสุดหรือว่า New High พร้อมรายได้จากการขายและบริการถึง 759 ล้านบาท เติบโตถึง 49%เมื่อรวม 6 เดือนแรกของปีนี้ บริษัทกำไรสุทธิรวมแล้ว 314 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 37%ครับ มีรายได้รวม 1,505 ล้านบาท โตขึ้น 22%อัตรากำไรขั้นต้น 28%และอัตรากำไรสุทธิ 21%สะท้อนถึงความสามารถในการบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แรงขับเคลื่อนสำคัญของ DITTO มาจากธุรกิจระบบบริหารการจัดการเอกสาร และความปลอดภัยทางไซเบอร์ เด่นด้วยโครงการจดทะเบียนออนไลน์ทั่วประเทศ มูลค่าการรับรู้รายได้แล้วกว่า 173 ล้านบาทในครึ่งปีแรก ช่วยยกระดับการบริการสำนักงานที่ดิน และเป็นก้าวสำคัญสู่สังคมดิจิทัลในภาครัฐ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจวิศวกรรมเทคโนโลยีโครงการ SmartEngineering Solutions เช่นระบบเตือนภัยน้ำท่วม ดินถล่มแบบเรียลไทม์และการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ ศูนย์เรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ล่าสุดได้ลงนามปรับปรุงอควาเรียมที่จังหวัดภูเก็ต มูลค่า 290 ล้านบาทด้วย ส่วนการลงทุนเพื่ออนาคตครับ DITTO ลงทุนซื้อหุ้นโกโปถึง 35%มูลค่าไม่เกิน 70 ล้านบาท เพื่อเสริมศักยภาพธุรกิจ Cybersecurity ครอบคลุมบริการ SOC และระบบปลอดภัยขั้นสูงครับ โดยเมื่อสิ้นไตรมาส 2 ของปี 68 บริษัทมีสินทรัพย์รวม 4,964 ล้านบาท Current Ratio 2.21 เท่า DE เพียง 0.35 เท่า นอกจากนี้ยังพร้อมบุกโครงการปลูกป่าชายเลน 175,000 ไร่ เพื่อสร้างคาร์บอนเครดิต และเตรียมออก ICO มูลค่าไม่เกิน 480 ล้านบาท ผู้ถือโทเค็นจะได้รับผลตอบแทนจากคาร์บอนเครดิตสุทธิ แสดงความมุ่งมั่นต่อสิ่งแวดล้อม ควบคู่การเติบโตทางธุรกิจ ผลประกอบการที่ทำสถิติสูงสุด แผนลงทุนธุรกิจอนาคต และการเดินหน้าสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสร้างความยั่งยืนทำให้ DITTO เป็นหุ้นที่มีศักยภาพการเติบโตต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่จะเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีดิจิทัล แต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ สู่ยุคดิจิทัลอย่างมั่นคงและยั่งยืน